สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเวลาเยอะมากเลยค่ะ จะมาแนะนำซิ่นสำหรับใส่อยู่บ้านค่ะ ผืนนี้นะคะจะเป็นฝ้ายย้อมห้อมค่ะ ใส่สบายมากเลยนะคะ ใส่ทำงานบ้านใส่อยู่บ้าน และสามารถใส่ออกบ้านได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ
Oh, it's a song that Ann used to sing, and I'm not giving that a few too many. Just popped into my head.
Aileen can sing optional here.
ซิ่นผืนนี้นะคะ สั่งเย็บ
I'm trying to.
ชาย
You know, your brother talking I think he may have a chance to this.
ติดกันแบบนี้นะคะ และเวลาเราใส่อะ ค่ะเราก็
He does. He
พับทบแบบนี้นะ
has
คะ
He knows about this dynasty is bigger and stronger than it ever has been. And that things will be different.
แบบนี้ค่ะ ก็ใช้อุปกรณ์นะคะ หรือว่าจะเป็นเข็มกลัดก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าสะดวกแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วส่วนนี้ที่เหลือจะเอาไปไว้ตรงไหน ก็ม้วนเก็บไว้ค่ะ ของเราจะเป็นซิ่นที่ไม่ได้ตัด หัวท้ายนะคะ ก็เลยทำให้ยาวนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนที่สนใจที่จะตัดสั้นลงก็สั่งได้ค่ะ เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวว่าจะโป๊หรืออะไรนะคะ เรียบร้อยค่ะ รับรองก็ไม่หลุดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราจะออกไปนอกบ้านเราก็อาจจะหาอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมเป็นหมวกหรือว่าเป็นกระเป๋าพร้อมออกบ้านได้เลยค่ะ ลองนำวิธีไปปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ